ศาสนาไทยสะเทือน เสียงพาดหัวดังขึ้นกลางความเงียบเหมือนฟ้าผ่าลงในใจคนฟัง แม่ชีอนงวัย สามสิบห้า ปีถูกพบเป็นศพในห้องเก็บของเล็กๆหลังวัด ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ที่เปิดเผย ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มีเพียงความเงียบอำมหิตที่กลืนร่างเธอไปในคืนมืด ข่าวลือกระจายรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง ทำไมผู้หญิงผู้สละโลกเพื่อศรัทธาจึงต้องจบชีวิตอย่างโหดร้ายเช่นนี้ ใครคือผู้กล้าแตะต้องเธอในสถานที่ที่ควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุด คำตอบไม่ง่าย เพราะเบื้องหลัง ความศรัทธา มีทั้งอำนาจการเมือง และเงื่อนไขที่ไม่เคยถูกพูดออกมา อนงไม่ใช่เพียงแม่ชีธรรมดา เธอมีโรคร้ายที่ต้องรักษาครอบครัวยากจนเงินทองคือความอยู่รอด และในความเงียบสงบของวัดเก่าเธอค่อยๆถูกพันธนาการด้วยน้ำใจที่มีราคา เจ้าอาวาสสมชายผู้คนเรียกขานว่าเป็นพระผู้ทรงธรรม แต่ในรอยยิ้มเมตตากลับมีแววตาที่ซ่อนแรงปรารถนา ความช่วยเหลือที่เขายื่นให้แม่ชีอนงไม่ได้มีเพียงศรัทธาเป็นเงื่อนไข เมื่อนงเริ่มปฏิเสธ ความเงียบกลายเป็นอาวุธ และคืนหนึ่งเธอก็หายไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรม แต่มันคือเรื่องราวของศรัทธาที่ถูกบิดเบือน ของความรักที่กลายเป็นการครอบครอง และของความไว้วางใจที่ถูกหักหลังจนสิ้นชีวิต แม่ชีอนงเคยเป็นผู้หญิงธรรมดาในครอบครัวเล็กๆทางภาคเหนือ วัยเด็กของเธอเต็มไปด้วยความยากจนแม่ป่วยพ่อจากไปตั้งแต่ยังเล็ก ศรัทธาเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังมีเหตุผลจะก้าวต่อไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปศรัทธานั้นกลับกลายเป็นเหมือนกำแพงที่ค่อยๆบีบหัวใจ ในวัย สามสิบห้า อนงไม่ได้เข้ามาบวชเพียงเพื่อหาความสงบ เธอเข้ามาเพราะหนีปัญหาและเพราะโรคประจำตัวที่ต้องใช้เงินรักษา ครอบครัวไม่มีเงินโรงพยาบาลรัฐเต็มไปด้วยคิว ทุกคืนที่เธอกราบพระเธออธิษฐานเพียงอย่างเดียว ขออย่าให้โรคนี้พรากชีวิตฉันไปเร็วเกินไป ความกลัวตายแฝงอยู่ทุกลมหายใจ ยิ่งเธอเห็นเลือดออกซ้ำๆเวลาอาการกำเริบ ยิ่งเธอรู้ว่าเวลาของตัวเองสั้นลงทุกที เธอจึงยอมรับความช่วยเหลือที่ไม่ควรรับ เจ้าอาวาสสมชายคือแสงสว่างและเงามืดในเวลาเดียวกัน ต่อหน้าญาติโยมเขาคือผู้ทรงเมตตา แต่ต่อหน้าอนงเขาคือชายผู้ใช้สายตาบังคับข่มขู่มากกว่าคำพูด ครั้งแรกที่เขายื่นเงินให้เพื่อไปตรวจที่โรงพยาบาล เธอก้มกราบทั้งน้ำตารู้สึกผิดแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะชีวิตเธอแขวนอยู่กับเงินนั้น เวลาผ่านไปการช่วยเหลือเปลี่ยนเป็นคำพูดกำกวม เป็นการเรียกตัวมาพบลับๆ เป็นการแตะต้องเล็กน้อยที่แฝงความหมายลึก หัวใจของอนงเต้นแรงทุกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความสุขแต่ด้วยความกลัว กลัวจะถูกคนอื่นเห็น กลัวจะผิดศีลผิดธรรม และกลัวที่สุดคือกลัวจะถูกครอบครอง โดยที่ไม่อาจดิ้นหลุด เธอมีเพื่อนเพียงคนเดียวคือแม่ชีกัญญา ผู้หญิงอ่อนวัยกว่าใจอ่อน และเต็มไปด้วยศรัทธา กัญญาเห็นบางอย่างรู้บางเรื่อง แต่ไม่เคยพูดออกมาเต็มปาก แววตาของเธอเป็นเหมือนกระจกสะท้อนความจริง บางครั้งเต็มไปด้วยความสงสาร บางครั้งเต็มไปด้วยความกลัวว่าตัวเองจะถูกดึงเข้าไปด้วย เธอเลือกเงียบ และความเงียบนั้นเหมือนหินถ่วงให้อนงจมลึกลง ทุกคืนอนงฝันเห็นเลือดหยดลงบนผ้าขาว เสียงระฆังวัดดังเหมือนเสียงโซ่ตรวน เธอสะดุ้งตื่นหอบหายใจแรง มือสั่นจนไม่กล้าจับลูกประคำ ในใจเธอมีเสียงหนึ่งกระซิบ เธอไม่ใช่แม่ชีที่แท้จริง เธอคือเชลยของคำสัญญา จิตใจของเธอเหมือนสนามรบ ด้านหนึ่งคือความศรัทธาที่สอนให้เธอยอมรับและเงียบ อีกด้านหนึ่งคือเสียงของสัญชาตญาณที่บอกให้ลุกขึ้นต่อต้าน แต่ทุกครั้งที่เธอคิดจะปฏิเสธ ภาพหมอโรงพยาบาลค่าใช้จ่าย ก็ฉุดรั้งเธอให้ยอมโอนอ่อนอีกครั้ง เจ้าอาวาสสมชายรู้ช่องโหว่นี้ดี เขาใช้มันเป็นอาวุธ เพียงประโยคสั้นๆ เธออยากรักษาชีวิตใช่ไหม ก็เพียงพอจะทำให้อนงก้มหน้าไม่กล้าสบตา และในความเงียบที่ยาวนานนั้น หัวใจเธอก็เริ่มแตกออกเป็นเสี่ยงๆเธอเริ่มเกลียดตัวเอง เกลียดที่ต้องยอมรับความช่วยเหลือ เกลียดที่ไม่กล้าพูดความจริง และเกลียดที่สุดคือเกลียดความเงียบที่ทำให้เธอกลายเป็นเหยื่อ ด้านนอกชาวบ้านยังมองเธอเป็นแม่ชีผู้สงบ เวลาเดินผ่านศาลาวัดทุกคนยังยกมือไหว้ด้วยศรัทธา แต่ในสายตาของอนงมันคือคำถามใหญ่ที่ทิ่มแทงใจ ถ้าพวกเขารู้ความจริงใครจะเชื่อฉัน ความโดดเดี่ยวกัดกินจิตใจเธอ รอยยิ้มที่เธอเคยให้เด็กๆในหมู่บ้านกลายเป็นรอยยิ้มแข็งทื่อ การสวดมนต์ที่เคยปลอบใจกลายเป็นเสียงที่ทำให้เธอสั่น ทุกวันเวลาเธอจมลึกลงในความกลัวจนเกือบลืมว่าตัวเองยังมีลมหายใจ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอตัดสินใจครั้งใหญ่ เธอรับเงินจากผู้บริจาครายใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับวัด เงินจำนวนนี้มากพอจะรักษาตัวได้เป็นปี แต่มันคือความผิดพลาดครั้งร้ายแรงที่สุด เพราะมันทำให้เจ้าอาวาสรู้ว่าเขากำลังจะเสียการควบคุม ในคืนนั้นเองอนงมองกระจกเงา เห็นดวงตาของตัวเองเต็มไปด้วยน้ำตาและความกลัว เธอกระซิบเบาๆต่อเงาที่สะท้อนกลับมา ฉันไม่อยากเป็นของใครอีกแล้ว และคืนนั้นเองเสียงฝีเท้าของเจ้าอาวาสดังใกล้เข้ามา เสียงที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงเหมือนกลองศึก เสียงที่เธอรู้ดีว่ามันคือคำเตือนสุดท้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงียบ ความเงียบในวัดกลางคืนไม่เคยทำให้อึดอัดเท่านี้มาก่อน อนงนั่งกอดเข่าในกุฏิเล็กๆ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเหมือนเสียงกลองในอก ทุกลมหายใจเหมือนมีเงามืดคอยบีบรัด ช่วงนี้เธอเริ่มเห็นลางแปลกๆ คืนก่อนเสียงระฆังลั่นขึ้นเองกลางดึกทั้งที่ไม่มีใครไปตี วันรุ่งขึ้นอีกาเกาะอยู่บนยอดพระธาตุส่งเสียงร้องโหยหวนไม่หยุด เธอมองปรากฏการณ์เหล่านั้นด้วยดวงตาสั่นไหว ในใจเธอรู้ มันคือสัญญาณเตือนจากกรรมหรือจากชะตาที่กำลังมาถึง แม่ชีกัญญาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนไปของเพื่อน ทุกครั้งที่สายตาสบกันอนงเหมือนอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ปากกลับเงียบสนิท เพียงท่าทางเล็กๆ มือที่กำซองเงินแน่น การก้มหน้าหนี เสียงถอนหายใจ ทั้งหมดนั้นคือภาษาของความลับที่ไม่เคยถูกพูดออกมา กัญญาเองก็รู้สึกกลัว เธอเคยเห็นสมชายเดินเข้าออกห้องอนงในยามวิกาล แต่เลือกหลับตาหลบหนีจากความจริง เธอบอกตัวเองว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปถาม แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่กดดันเหมือนจะระเบิดออกมา คืนหนึ่งฝนตกหนัก อนงฝันว่าตัวเองยืนอยู่กลางป่ามืด รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์ที่กลับดังเหมือนคำสาป เธอวิ่งหนีแต่ทุกก้าวเท้าเหมือนถูกโคลนดูด แล้วเธอเห็นร่างในจีวรสีเหลืองยืนขวางทาง ใบหน้ามืดบอดมองไม่เห็นตา มีเพียงเสียงหนึ่งดังลอดออกมา เธอหนีไม่ได้ เธอตื่นขึ้นมากลางดึกหอบหายใจรุนแรง เหงื่อท่วมตัวเหมือนเพิ่งผ่านความตาย หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้ว่าฝันนั้นไม่ใช่แค่ฝัน มันคือเสียงเตือนที่สะท้อนออกมาจากความจริงที่กำลังไล่ล่าเธอ ช่วงกลางวันสายตาของสมชายเริ่มไม่หลบซ่อนอีกต่อไป ต่อหน้าญาติโยมเขายังคงยิ้มอ่อนเมตตา แต่เมื่อหันมาทางอนงแววตานั้นเปลี่ยนเป็นเหมือนคมมีด เธออ่านออกโดยไม่ต้องได้ยินคำ เธอเป็นของฉันอย่าท้าทาย อนงเริ่มเก็บตัวไม่ออกไปช่วยงานศาลาวัดเหมือนก่อน เวลาคนถามเธอตอบสั้นๆว่าไม่สบาย แต่ความจริงคือเธอกลัวสายตาคน กลัวว่าความลับในใจจะเผยออกมาเพียงเพราะสีหน้าที่สั่นไหว วันหนึ่งกัญญาแอบเห็นสมชายพูดกับอนงตรงมุมโบสถ์ แม้ไม่ได้ยินชัดแต่เธอเห็นชัดเจนว่าอนงกำลังสั่น เหมือนคนที่กำลังถูกบีบคอด้วยคำพูด เธออยากเข้าไปช่วยแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ เธอกลับหลบเข้ามุมปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปในความเงียบ ความกลัวที่ไม่อาจอธิบายทำให้เธอเลือกไม่เห็นไม่ได้ยิน อนงเองรู้ว่ากำแพงกำลังปิดเข้ามาทีละน้อย เธอเริ่มเขียนบันทึกเล็กๆซ่อนใต้หมอน ทุกตัวอักษรคือเสียงในใจที่ไม่กล้าพูด เธอเขียนถึงความช่วยเหลือที่แลกด้วยเงื่อนไข เขียนถึงสายตาที่ทำให้เธอหวาดหวั่น และเขียนถึงความฝันที่หลอกหลอนทุกคืน ในบันทึกนั้นเธอทิ้งคำประโยคสั้นๆ ถ้าฉันหายไปขอให้มีใครสักคนอ่านสิ่งนี้ สัญญาณรอบตัวเริ่มทวีความหนัก คืนหนึ่งไฟในกุฏิดับวูบทั้งที่บ้านอื่นยังสว่าง อนงนั่งอยู่ในความมืดหัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันไปไม่มีใคร เพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาที่ไม่รู้มาจากไหน เช้าวันถัดมาเธอออกไปตักบาตร โยมชราที่เธอรู้จักดีเอ่ยขึ้น แม่ชีระวังนะช่วงนี้ในฝันฉันเห็นเลือดเปื้อนผ้า อนงยกมือไหว้แต่ในใจสั่นระรัว เธอรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ในวัฒนธรรมไทยความฝันและคำทำนายคือเงื่อนไขของชะตา และเธอกำลังถูกดึงเข้าสู่เส้นทางที่เลี่ยงไม่ได้ แม้กระทั่งเสียงสัตว์ยังกลายเป็นคำเตือน คืนต่อมาสุนัขวัดหอนยาวไม่หยุด มันหอนตรงกุฏิอนงราวกับมองเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็น เธอนั่งกอดอกน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว ในใจได้ยินเพียงเสียงกระซิบ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ทุกสายตาที่มองมาจากรอบตัว ทุกคำพูดที่เว้นว่าง ทุกความเงียบที่ยาวนาน ทั้งหมดกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจน แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา กัญญาเริ่มนอนไม่หลับ เธอเห็นเพื่อนค่อยๆจมลงในความเงียบ เธออยากถามอยากกอดอยากบอกให้สู้ แต่ปากกลับหนักเหมือนถูกปิดด้วยหิน เพียงแค่สายตาที่สื่อกันข้ามห้อง เธอรู้ว่าเพื่อนกำลังร้องขอความช่วยเหลือในใจ แต่เสียงนั้นก็ยังคงติดอยู่ในความเงียบเหมือนเดิม และในความเงียบนี้เอง ชะตาของแม่ชีอนงกำลังเดินเข้าใกล้จุดที่ไม่มีวันย้อนกลับ ข่าวลือเล็กๆ เริ่มแทรกซึมในวัด เสียงกระซิบเบาๆจากญาติโยมที่มากราบพระ แม่ชีอนงช่วงนี้หน้าตาไม่ดีเลยนะ ได้ยินว่าท่านเจ้าอาวาสเรียกบ่อยๆ ทุกคำพูดเหมือนมีดกรีดผ่านหัวใจนงเธอก้มหน้าหลบไม่กล้าสบตาใคร แต่สิ่งที่เธอกลัวที่สุดไม่ใช่เสียงคนอื่น มันคือความจริงที่เธอพยายามปกปิดแต่กำลังถูกบีบให้เปิดเผยออกมา คืนหนึ่งสมชายเรียกกอนงไปที่กุฏิใหญ่ เสียงฝนยังตกพรำๆกลิ่นอับชื้นแทรกเข้ามา ประตูปิดลงเสียงลั่นดัง แกรก เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การสนทนาธรรม สมชายยื่นห่อเงินวางบนโต๊ะ นี่คือการตอบแทนความภักดี แววตาของเขาไม่ได้เมตตาเหมือนพระผู้ใหญ่ แต่มันเต็มไปด้วยแรงครอบงำ เธอรู้ดีว่าถ้าไม่ยอมความลับจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป อนงตัวสั่นมือเย็นเฉียบ เธออยากวิ่งหนีแต่ขาแข็งทื่อ เธอรู้ว่าหากความจริงถูกเปิดเผย ชื่อเสียงเธอจะพัง ศรัทธาญาติโยมจะหาย และชีวิตทางธรรมที่เธอยึดเหนี่ยว จะไม่เหลืออะไรอีกเลย คืนนั้นหลังกลับกุฏิเธอร้องไห้เงียบๆ หยิบปากกาขึ้นมาเขียนบันทึกอีกครั้ง คราวนี้น้ำหมึกเปื้อนด้วยคราบน้ำตา ฉันไม่อยากเป็นนักโทษในจีวรฉันอยากหลุดพ้นแต่เขาไม่ให้ทางเลือก กัญญาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ วันหนึ่งเธอเดินเข้าไปห้องอนงโดยไม่เคาะ แล้วพบกระดาษที่ถูกยัดรีบๆใต้หมอน เธอดึงออกมาอ่านตาลุก ทุกถ้อยคำคือความจริงที่เธอไม่อยากเชื่อ แต่ก็รู้ดีว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เธอหันไปหานง ทำไมไม่บอกฉันแต่แรก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ อนงหลบสายตาพูดเสียงสั่น เพราะฉันกลัวกลัวว่าเธอจะมองฉันเปลี่ยนไป กัญญาไม่ตอบ เธอเพียงกุมมือเพื่อนแน่น ในใจเต็มไปด้วยคำถามว่าควรทำอย่างไรต่อไป แต่ความกลัวชื่อเสียงวัดและอำนาจสมชาย ก็ทำให้เธอเงียบเหมือนเดิม สิ่งที่อนงไม่รู้คือสมชายเองก็ระแคะระคาย เขาเห็นสายตากัญญาที่เปลี่ยนไป เห็นท่าทางของอนงที่เริ่มต่อต้าน และเขารู้ความลับกำลังจะหลุดมือ เพื่อป้องกันไม่ให้ความจริงแพร่ไป สมชายเริ่มกดดันแรงขึ้น เขาเรียกอนงไปกวาดลานวัดกลางคืนบ่อยขึ้น บังคับให้เธออยู่ลำพังในที่ลับตา และทุกครั้งที่เธอปฏิเสธ เขาจะพูดประโยคสั้นๆที่ทำให้เธอขนลุก คิดดีๆว่าจะเลือกความเงียบหรือเลือกความพินาศ ลึกๆในใจอนงรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีได้ตลอดไป เธอเริ่มเก็บหลักฐานเล็กๆ เก็บจดหมายที่เขียนเอง เก็บร่องรอยรอยขีดเขียนในสมุด แม้แต่เศษผ้าเช็ดหน้าที่มีกลิ่นน้ำอบจากกุฏิใหญ่ ทั้งหมดนั้นเธอซ่อนในกล่องเล็กๆใต้เสื่อ หวังว่าสักวันหากเธอหายไป ใครสักคนจะพบมันและรู้ความจริง กระทั่งวันหนึ่ง ญาติโยมรายหนึ่งบังเอิญเห็นสมชายแต่ไหลหล่อนงตรงทางเดิน เพียงชั่ววินาทีแต่เพียงพอที่จะปล่อยข่าวซุบซิบไปทั่วหมู่บ้าน เสียงลือหนาหูขึ้นเรื่อยๆ แม่ชีคนนั้นสนิทกับเจ้าอาวาสเกินไปหรือเปล่า เห็นเดินออกมาพร้อมกันตอนดึกนัก อนงตกใจจนแทบทรุด นี่คือสิ่งที่เธอกลัวที่สุด มันกำลังเกิดขึ้นจริง เธอหันไปหากัญญาน้ำตาคลอ มันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะทำอะไรสักอย่าง กัญญาส่ายหัว อย่าอย่าทำอะไรเสี่ยง เขามีอำนาจเกินไป แต่นงกลับยิ้มจางๆ บางทีความจริงควรถูกเปิดเผยถึงแม้ฉันต้องแลกด้วยชีวิต และประโยคนี้เองคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชะตาของเธอเดินเข้าสู่ทางตัน คืนนั้นอนงตัดสินใจเก็บของเล็กน้อย เตรียมจะออกจากวัด แต่ก่อนจะได้ก้าวออกจากกุฏิเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เธอหันไปเห็นเงาร่างในจีวรยืนอยู่ เสียงทุ้มต่ำดังลอดเข้ามา เธอคิดจะหนีงั้นหรือ เลือดในกายอนงเย็นวาบ ความลับที่เธอพยายามปกปิดมานาน ได้กลายเป็นชนวนที่จุดไฟแห่งหายนะให้ลุกไหม้จนไม่อาจดับได้อีกต่อไป ประตูไม้สั่นสะเทือนจากแรงเคาะ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังปอกแปะๆเหมือนกลองศึกที่เร่งเร้าให้หัวใจนงเต้นเร็วขึ้น เธอกัดฟันแน่นมือกำผ้าห่มไว้จนข้อนิ้วขาวซีด เสียงนั้นอีกครั้ง เปิดประตูฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น อนงลังเลแต่ความกลัวทำให้เธอค่อยๆดันบานประตูออก แสงไฟตะเกียงส่องให้เห็นร่างสมชายยืนอยู่ จีวรเปียกฝนแนบลูกกับร่างใหญ่แววตาคมเข้มจ้องเธอเหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อ ทำไมคิดจะหนี เสียงทุ้มต่ำเต็มไปด้วยโทสะ อนงสั่นศีรษะน้ำตาไหล ฉันที่ฉันทนไม่ไหวแล้ว สมชายก้าวเข้ามาในห้องโดยไม่รอคำเชิญ ประตูปิดลงเสียงดังปัง บรรยากาศในกุฏิเล็กๆกลายเป็นกับดักที่ไร้ทางออก เธอเป็นหนี้ฉันจำไว้ให้ดี เขาพูดพลางก้าวเข้าประชิด ใครช่วยเธอตอนล้มป่วย ใครทำให้เธอมีที่พึ่งพิง ทุกอย่างที่เธอเป็นอยู่ได้เพราะฉัน อนงสั่นเครือ แต่ท่านกำลังพรากสิ่งที่ฉันศรัทธาไป เสียงเธอแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด คำพูดนั้นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดไฟในดวงตาสมชาย เขาตวาดลั่น ศรัทธาไม่ทำให้เธอมีชีวิต ศรัทธานั่นแหละคือสิ่งที่ฉันควบคุมเธอไม่เห็นหรือว่าคนทั้งวัดเชื่อฟังฉันแค่ไหน เขาเอื้อมมือคว้าข้อมือเธออย่างแรง อนงดิ้นรนแต่แรงผู้ชายเหนือกว่า เสียงร้องของเธอดับลงเมื่อมืออีกข้างของสมชายกดปิดปาก หัวใจนงเต้นแรงร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะขาดอากาศ ในหัวก้องไปด้วยเสียงเดียว นี่อาจเป็นจุดจบ ทันใดนั้นเสียงประตูเล็กอีกบานเปิดออก แม่ชีกัญญาวิ่งเข้ามาดวงตาตกใจสุดขีด หยุดนะ สมชายชะงักหันขวับไปมองแววตาเขาเต็มไปด้วยความโกรธปนตกใจที่ความลับถูกเห็นกับตาออกไปกัญญานี่ไม่ใช่เรื่องของเธอเสียงสมชายก้องสะท้อนในห้องกัญญาสั่นเทาแต่ยังยืนอยู่ที่เดิมนี่คือเรื่องของฉันด้วยเพราะเธอคือเพื่อนฉันความเงียบแผ่ววูบลงเหลือเพียงเสียงฝนที่สาดแรงขึ้นอนงมองเพื่อนด้วยแววตาเปียกชื้นน้ำตาเอ่อในใจเธอรู้ทันทีว่าความลับไม่อาจปกปิดได้อีกแล้วสมชายปล่อยมือจากอนงอย่างไม่เต็มใจเขาหันไปสบตากัญญาเธอรู้ว่าถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปวัดนี้จะพังทุกคนจะเสียศรัทธากันยากลืนน้ำลายแล้วศรัทธาที่ท่านทำลายไปเล่าชีวิตของอนงไม่ใช่ของเล่นคำพูดนั้นเหมือนตบหน้าสมชายเขาโกรธจัดจนเส้นเลือดขมับปูดพวกเธอสองคนมันโง่คิดจริงๆหรือว่าจะมีใครเชื่อแม่ชีต่ำต้อยสองคนมากกว่าฉันที่เป็นเจ้าอาวาสอนงสะอื้นเธอรู้ดีว่าเขาพูดถูกในสายตาของชุมชนไม่มีใครกล้าแตะต้องสมชายเพราะเขาคือร่มเงาแห่งบุญบารมีแต่กัญญากลับก้าวเข้ามาข้างหน้าบางทีความจริงก็ไม่ต้องการให้คนเชื่อทั้งหมดขอแค่คนเดียวก็พอสมชายหัวเราะเยาะในลำคอคนเดียวแล้วเธอคิดว่าใครจะยืนข้างเธอกัญญาสูดหายใจลึกฉันนี่ไงเสียงหนักแน่นของเธอทำให้อนงร้องไห้โฮออกมาภาพนั้นคือการเผชิญหน้าที่ไม่อาจย้อนกลับได้ความลับทั้งหมดถูกเปิดโปงในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยความกลัวทุกคำพูดคือดาบที่ฟาดฟันกันด้วยอำนาจศรัทธาและความจริงสมชายเริ่มก้าวเข้าประชิดอีกครั้งแววตาเขาแข็งกระด้างจนเหมือนสัตว์ร้ายที่จนมุมถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีใครออกไปจากที่นี่อีกแล้วคำพูดนั้นทำให้เลือดในกายทั้งสองแม่ชีเย็นวาบ อนงจับมือกัญญาแน่นทั้งคู่รู้ว่าคืนนี้ไม่มีทางจบลงแบบสงบอีกต่อไปเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงดังลั่นเหนือหลังคาบรรยากาศภายในกุฏิกลายเป็นเวทีแห่งการปะทะศรัทธาปะทะความลับความกลัวปะทะความกล้าและในเสี้ยววินาทีนั้นเองชะตากรรมของแม่ชีอนงถูกผลักเข้าสู่เส้นทางมืดที่ไม่มีวันย้อนกลับฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุดเสียงฟ้าแลบแปลบปลาบส่องผ่านหน้าต่างไม้ในกุฏิเล็กๆความตึงเครียดข้นหนืดจนหายใจแทบไม่ออกสมชายยืนค้ำหัวทั้งร่างเปียกน้ำฝนกล้ามแขนเกร็งแน่นในดวงตาไม่มีแววเมตตาเหลืออยู่แล้วมีเพียงความบ้าคลั่งคืนนี้พวกเธอสองคนจะเงียบตลอดไปอนงกรีดร้องแต่เสียงถูกกลบด้วยมือใหญ่ที่ตะปบปากกัญญาวิ่งเข้ากระชากแขนสมชายพยายามดึงเพื่อนออกแต่แรงผู้ชายมหาศาลกว่ามากเขาผลักกัญญากระแทกผนังจนร่างทรุดลงเลือดไหลซึมจากหน้าผากอนงดิ้นสุดแรงน้ำตาไหลพรากเธอเตะถีบแต่เหมือนทุบหินเสียงฟ้าผ่าดังกลบเสียงหอบหายใจอันสิ้นหวังสมชายตะโกนลั่นถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปฉันจบแน่ดังนั้นพวกเธอต้องจบก่อนเขากดร่างอนงลงกับพื้นไม้ลมหายใจรุนแรงเป่ารดต้นคอเธอมืออีกข้างบีบคอจนเธอสำลักดวงตาเธอเบิกกว้างมองเพดานไม้ที่พร่าเลือนความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างในวินาทีสุดท้ายเธอหันไปเห็นกัญญาพยายามลุกขึ้นริมฝีปากเธอขยับช้าๆช่วยด้วยแต่เสียงนั้นไม่เคยออกมาเพราะร่างของอนงอ่อนแรงลงทีละน้อยจนสุดท้ายร่างทั้งร่างแน่นิ่งสมชายปล่อยมือออกหอบหายใจแรงเหงื่อและน้ำฝนผสมกันจนไหลอาบหน้าเขามองร่างที่ไร้ลมหายใจตรงหน้าหัวใจเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความเสียใจมันคือความกลัวที่จะถูกเปิดโปงกัญญาร้องไห้กรีดเสียงดังสะท้อนในกุฏิเธอพุ่งเข้าหาเพื่อนแต่สายเกินไปแล้วอนงหมดลมหายใจไปในอ้อมแขนของเธออนงตื่นสิอย่าทิ้งฉันไป เสียงร้องของกัญญาขาดห้วงสั่นสถานเหมือนหัวใจจะแตกเป็นเสียงสมชายยืนเหนือทั้งคู่สีหน้าแข็งกร้าวถ้าไม่อยากเป็นศพต่อไปหุบปากและลืมสิ่งที่เห็นซักกัญญาสั่นสถานแต่แววตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังเธอกัดฟันมองเขาน้ำตานองหน้าท่านฆ่าเธอแต่ความจริงจะไม่ตายไปด้วยคำพูดนั้นทำให้สมชายโกรธจัดเขาก้าวเข้าหาแต่เสียงฝนที่เริ่มเบาลงทำให้เขาชะงักในใจเขารู้คืนนี้คนอาจได้ยินอะไรบางอย่างเขาจำเป็นต้องรีบจัดการทุกอย่างให้เงียบที่สุดสมชายลากร่างอนงออกไปหลังวัดกัญญาพยายามตามแต่เขาหันขู่อีกก้าวเดียวเธอจะได้ไปนอนข้างมันเธอหยุดชะงักหัวใจเต้นแรงด้วยความสิ้นหวังร่างของอนงถูกโยนทิ้งลงบ่อเก่าเสียงน้ำกระเพื่อมดังวูบเดียวก่อนกลับสู่ความเงียบฝนชะล้างทุกคราบเลือดที่ติดตามร่างเหลือเพียงความมืดและความลับที่จมลึกลงไปเช้าวันรุ่งขึ้นวัดเต็มไปด้วยความสงบเหมือนทุกวันญาติโยมยังคงมากราบพระฟังเทศน์จากสมชายที่ยิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครสงสัยเลยนอกจากกัญญาเธอนั่งก้มหน้าในศาลาน้ำตาซ่อนอยู่หลังเปลือกตาเสียงสวดมนต์ดังก้องแต่สำหรับเธอกลับเหมือนเสียงกรีดร้องของอนงที่ยังตามหลอกหลอนคืนนั้นกัญญาแอบกลับไปที่กุฏิอนงเธอค้นหาทุกซอกมุมจนเจอกล่องเล็กที่ซ่อนอยู่ใต้เสื่อในนั้นมีบันทึกและหลักฐานเล็กน้อยที่อนงเก็บไว้ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความจริงที่เธอหวาดกลัวน้ำตาไหลเปื้อนหน้ากระดาษเธอกระซิบเบาๆฉันสัญญาฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตายเปล่าแต่โลกภายนอกยังไม่รู้ความจริงข่าวการหายตัวไปของแม่ชีอนงถูกบอกต่อเพียงว่าเธอหนีออกจากวัดไปแล้วเพราะไม่ทนต่อการถือศีลญาติโยมบางคนเชื่อบางคนสงสัยแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากตั้งคำถามต่อเจ้าอาวาสเพียงกัญญาเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนเธอไม่ได้หายไปเธอถูกพรากถูกฝังในความเงียบและความเงียบนั้นกำลังกลายเป็นเสียงกรีดร้องในหัวใจของกัญญาทุกคืนหลายสัปดาห์ต่อมาข่าวลือยังคงกระจายชื่อของอนงถูกลืมเลือนทีละน้อยแต่ในใจของกัญญาไม่มีวันจางหายเธอเริ่มเก็บบันทึกทุกวันเหมือนที่อนงเคยทำทุกหน้าเต็มไปด้วยความโกรธความเศร้าและความตั้งใจฉันจะเปิดโปงทุกอย่างถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตในศาลาวัดเสียงสมชายเทศเรื่องศีลธรรมก้องกังวานผู้คนยกมือไหว้ด้วยความศรัทธาแต่ในสายตากัญญาเขาไม่ใช่พระผู้เป็นที่พึ่งเขาคือฆาตกรที่ซ่อนอยู่หลังจีวรและความจริงนั้นกำลังรอวันที่จะประตูออกมาพร้อมลากทุกคนเข้าสู่ความพินาศที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงลมพัดแรงในยามค่ำคืนเหมือนจะกรีดแทงเข้ามาในความเงียบสงัดของวัดทุกมุมอันศักดิ์สิทธิ์กลับแปรเปลี่ยนเป็นเงามืดที่เต็มไปด้วยคำถามและความกลัวข่าวการหายตัวไปของแม่ชีอนุชาเริ่มแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในชุมชนรอบๆแม้ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าความเงียบนี้ผิดปกติผู้หญิงที่เคร่งครัดมีวินัยไม่เคยละเลยหน้าที่จะหายไปโดยไร้ร่องรอยได้อย่างไรพระในวัดบางรูปเริ่มกระซิบกันเบาๆเสียงกระซิบเหล่านั้นเหมือนกลายเป็นเงื่อนไฟลามที่พร้อมจะเผาทุกความลับที่ถูกกดทับเอาไว้เมื่อคืนได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องแต่พอเดินออกมาก็ไม่มีอะไรเห็นหลวงพ่อออกจากกุฏิดึกๆเหมือนรีบร้อน แม่ชีอนุชานี่เขามีเรื่องขัดใจกับหลวงพ่ออยู่ก่อนแล้วใช่ไหมกระแสคำถามเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆจนไม่อาจกดทับได้อีกต่อไปเช้าวันหนึ่งศพของแม่ชีอนุชาถูกพบอยู่ข้างสระน้ำหลังวัดร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยการทำร้ายอย่างทารุณมือยังคงกำเส้นลูกประคำไว้แน่นเหมือนเป็นสัญญาณสุดท้ายข่าวนี้กลายเป็นระเบิดที่ทำให้ทั้งชุมชนแทบหยุดหายใจเสียงกรีดร้องของชาวบ้านดังขึ้นแทบพร้อมกันกับเสียงสวดมนต์ที่ยังไม่ทันจบทุกคนต่างช็อกเพราะไม่เคยคิดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้จะกลายเป็นเวทีแห่งความโหดร้ายได้ตำรวจถูกเรียกเข้ามาทันทีหลักฐานเริ่มชี้ไปยังเจ้าอาวาสเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดซ่อนอยู่ในกุฏิร่องรอยของการต่อสู้และคำบอกเล่าของพระลูกวัดที่เห็นความเคลื่อนไหวผิดปกติในคืนนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบสวนเจ้าอาวาสยังคงนั่งนิ่งพยายามแสดงสีหน้าเยือกเย็นแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาพยายามอ้างว่าแม่ชีอนุชาถูกฆ่าโดยใครสักคนภายนอกแต่ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมากลับเหมือนยิ่งเปิดโปงความขัดแย้งภายในการล่มสลายเริ่มชัดเจนขึ้นทีละนาทีลูกศิษย์ที่เคยศรัทธาเริ่มตั้งคำถามพระรูปอื่นๆเริ่มเว้นระยะห่างชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันหน้าวัดกดดันให้เจ้าหน้าที่จับตัวคนผิดข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทั่วประเทศแม่ชีถูกฆ่าในวัดโดยคนที่ควรเป็นผู้ปกป้องกลายเป็นพาดหัวข่าวที่ไม่มีใครอยากเชื่อแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้คืนหนึ่งขณะที่เจ้าอาวาสถูกเชิญไปสอบสวนเพิ่มเติมเขาไม่อาจควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปน้ำเสียงที่เคยมั่นใจแปรเปลี่ยนเป็นการพร่ำเพ้อเขาเริ่มพูดถึงแรงกดดันความใคร่และการท้าทายที่ไม่ยอมสยบของแม่ชีอนุชาคำพูดเหล่านั้นกลายเป็นการสารภาพโดยไม่ตั้งใจที่ทำให้เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าเบื้องหลังการฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากตัณหาและอำนาจที่บิดเบี้ยววันที่เจ้าอาวาสถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อฟังคำตัดสินมวลชนจำนวนมากมารวมตัวกันเงียบกริบแต่ดวงตาทุกคู่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความผิดหวังสำหรับพวกเขาศรัทธาที่เคยเชื่อมั่นพังทลายลงอย่างไม่มีวันกู้กลับมาได้อีกแม่ชีอนุชาแม้ร่างจะดับสูญแต่ความจริงที่เธอทิ้งไว้ได้เปิดโปงความมืดดำที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าเหลืองให้โลกได้เห็นชัดเจนและนั่นคือการล่มสลายครั้งใหญ่ที่ไม่ใช่เพียงของชายคนหนึ่งแต่คือการพังทลายของภาพลวงตาที่หลอกผู้คนนับร้อยมาตลอดหลายสิบปีเสียงระฆังวัดดังแผ่วเบาในยามเช้าแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงที่ปลุกความสงบหากกลับเป็นเสียงที่เตือนให้ทุกคนรำลึกถึงความสูญเสียและความจริงที่ถูกเปิดโปงหลังการพิจารณาคดีเจ้าอาวาสถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตศาลระบุชัดว่าแรงจูงใจคือตัณหาและความโกรธเมื่อแม่ชีอนุชาไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจที่เขาพยายามบังคับภาพชายผู้เคยถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณถูกใส่กุญแจมือเดินก้มหน้าผ่านกลุ่มผู้ศรัทธาที่ครั้งหนึ่งเคยเคารพคือภาพสะเทือนใจที่ไม่มีใครอยากลืมสำหรับชุมชนรอบวัดความเจ็บปวดครั้งนี้ลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ง่ายๆบ้านเรือนเต็มไปด้วยเสียงสนทนาที่ไม่เคยเงียบสงัดอีกต่อไปทุกคนต่างพูดถึงความศรัทธาที่พังทลายและคำถามที่ไร้คำตอบเรายังจะเชื่อใจใครได้อีกแม้เวลาจะผ่านไปแต่ชื่อของแม่ชีอนุชายังคงถูกกล่าวถึงเสมอไม่ใช่เพียงในฐานะเหยื่อแต่คือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญผู้หญิงที่ยืนหยัดต่อกรกับอำนาจแม้ต้องแลกด้วยชีวิตเรื่องนี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจแก่สังคมว่าศาสนสถานมิใช่เกราะกำบังจากความมืดมนคนที่ห่มผ้าเหลืองก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีตัณหามีความอ่อนแอและบางครั้งก็ถูกกลืนกินโดยอำนาจที่บิดเบี้ยว และที่น่ากลัวที่สุด คือการที่คนส่วนใหญ่เลือกจะเงียบ เลือกจะหลับตา จนกระทั่งความจริงถูกเปิดเผยด้วยเลือดของผู้ที่ต่อต้าน เมื่อยามค่ำคืนมาถึงผู้คนยังคงเดินผ่านวัดแห่งนั้น ด้วยความรู้สึกแปลกแยกบางคนก้มหน้าบางคนพนมมือแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสั่นไหว เพราะพวกเขารู้แล้วว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัววัดหรือเครื่องแต่งกายหากอยู่ที่ความซื่อสัตย์ในหัวใจมนุษย์ และเสียงเงียบของแม่ชีอนุชายังคงก้องกังวานในความมืดมิดเป็นเหมือนคำเตือนว่า ชี้มือไปทางขวาถ้าคุณรับชมมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องจริงสุดสะเทือนใจที่จะถูกเล่าในครั้งต่อไป และผมอยากถามคุณผู้ชมว่า คุณคิดอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ คุณยังสามารถศรัทธาได้อีกหรือไม่เมื่อความจริงได้เปิดเผยเช่นนี้ คอมเมนต์ความเห็นของคุณไว้ด้านล่าง เราจะอ่านทุกข้อความเพราะเสียงของคุณสำคัญต่อการเปิดโปงความจริงไม่แพ้กัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความจริงรอบตัวอีกครั้ง ขอบคุณที่รับชมครับคนพนมมือ อย่าให้ศรัทธาถูกใช้เป็นอาวุธฆ่าความจริง